กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการหาเงินในเกม GTA แบบไม่ต้องฟาร์มงานขาว EP ที่ 1 กันนะครับผม ในวิธีที่ 1 เนี่ยผมจะมาทำการบิดของหรือบิดเงินผู้เล่นกันนะครับผม มาดูกันว่าจะมีใครหลงกลเรากันหรือเปล่านะฮะไอเสกวันนี้เลยไปทำอะไรกัน ฮะ มึงดูมึงแต่งตัวกับกูดิเฮีย
วันเนี้ย เอาง่าย
สัตว์ ฮะ
พี่จะมาสอนเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนที่เช้าเล่น FiveM อะ
<laughs>
หาวิธีหาเงินแบบเราแบบไม่ต้องใช้แรงใช้เหนื่อยเห็นพวกฟาร์มบ้าที่แบบ
เออ
ไปฟาร์มจุดต่างๆอ่ะ ไอ้เหี้ยขับรถเป็นวันอ่ะ
เข้าไปแล้วมึงแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยมันจะมี เป็นประธานบริษัทก็คือไม่ต้องทำงานครับ
<laughs> อันนี้จะเป็น EP ไปเหรอ
พวกขุดดินไม่ต้องทำ ใช่ครับอันนี้เป็น EP 1ครับผมวิธีการหา
EP 1วิธีการแรกนะวิธีการแรกแต่เราทำยาวๆใช่ไหม
ใช่ครับมันมีหลายวิธีครับ
เดี๋ยวเขาดูมีกี่วิธีมีกี่
ที่ไม่ต้องฟาร์มครับ
EP อันเนี้ย <laughs> เขาเรียกว่าคอลเลกชันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะครับตอนแรกอ่ะเราต้อง
หารถก่อน
หาเหยื่อก่อนหาเหยื่อ
<laughs> เอารถกูเหรอ
คนออนกี่คนว่าในประเทศตอนเนี้ย
100 กว่าไง
เห็นพวกปูนปะในทวิตอ่ะ
เออ มึงไปบิดเหรอ
เออนี่แหละก็คือ
รถมึงเก่ามากเลยนะเนี่ยเก่าหมามากเลยนะเนี่ย
เอาง่ายๆเดี๋ยว โทรไปหามันเลย ขั้นแรก
โทรไปหาเลยเหรอ
ใช่
เอาเดี๋ยวมึงโทรไปหาแล้วมึงก็บิดมาดิ <laughs> แล้วก็ไปขายใช่ไหม วันนี้เราจะมาดูเว้ยว่าเราจะได้บิดของกันเท่าไหร่เราไปขายได้เท่าไหร่เว้ยตอนนี้เรามีตังค์คนละเท่าไหร่สิเราดูในตัวดิ คนละ5,000อ่ะ
เราได้เหยื่อแล้วเราได้เหยื่อแล้วมันมารับทั้งไอ้เหี้ยผมบอกไว้ว่ามีอันเดียวเดี๋ยวพี่บอกด้วยว่าพี่มีอันนึง
คนไหนวะ
มันบอกว่าหัวฟ้า
หัวฟ้า
ไอ้เหี้ยมันให้อันละ6,000พี่บอกว่าพี่มีอันนึงได้เด้อเดี๋ยวบอกว่ามีสองอันกูได้ 12,000อ่ะ
โอ้
เชี่ย
หัวฟ้าคนไหนวะกูว่าแก๊งนี้แน่นอนไอ้เหี้ย
มันเป็นแก๊งด้วยนะ ฮัลโหลใช่พี่ พี่รับทั้งมาเลย
Yes sir yes sir
มีทั้งหมดสองอันอ่ะของเพื่อนผมอันนึงอะ
ได้
เออ เดี๋ยวกูรอที่รถเดี๋ยวกูรอที่รถ
เลข413ครับ 413 413ให้ผมให้ผมให้ผม ครับครับ สตาร์ทรถลอยอ่ะ
<laughs> ไม่มึงขับดิมึงขึ้นมาขับ <laughs> ไอ้ยังกิบยัง
ยัง
บอกว่าเราไปเอารถแป๊บนึง
มันเก็บตังค์แล้วมันเก็บตังค์แล้ว
มาเอารถแป๊บนึงเอารถแป๊บนึง บอกเอารถแป๊บ
เดี๋ยวกูทำเนียนก่อน กูทำเนียนโทรหาคนอื่นก่อน
เอารถแป๊บเอารถแป๊บเอารถแป๊บนึงบอกว่าดิ
ฮัลโหลมึงเอามาให้กูดิอีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาที่เพื่อนแบบ
อุ้ยไอ้เหี้ยแก๊งออกแล้วไอ้เสกเร็ว
ใครแม่งโทรมาไม่รู้เวลาไอ้สัตว์
เฮ้ยเหรอ เฮ้ยมันไม่รู้แล้วน่ะไอ้เหี้ยบิดเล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 ย
ไปแล้วจ้า
ดีดิ ดี
ไปแล้ว ได้ไปแล้ว12,000หวานนิ่ม ไป
ไอ้รถนี้มันรถแก๊งแดงป่าวะไอ้เสกมึงเปลี่ยนสีดิ
เดี๋ยวต้องโพสต์ทวิตก่อนอย่าเผาห้ามเผาอ่ะ ที่ขายปูนปะ
เย็ดเย็ดขายปูนเย็ด
ได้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 
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
แดงเขียวใช่ ได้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 
ไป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 บิดปูนต่อบิดปูนต่อ วิธีแรกคือการบิดของใช่ไหม
เราได้เหยื่อรายใหม่อีกรายแล้ว ไปละ
<laughs>
ตอนนี้มันมีปูน3 9เบ็ดเสร็จก็ประมาณ5-6 พันนะครับ
ห้ามความเลยเหรอ
เดี๋ยว ใช่มันอยู่แดงเขียว เฮ้ยหาตังค์ง่ายจัดเลย
เออหาตังโคตรง่าย <laughs> อุ้ยเหี้ยเสียยายายา
เราบอกฟาร์มไม่ต้องมีแล้ว อุ้ย อย่าหวั่นเว้ยใจเราต้องนิ่ง
ไอ้แก๊งนั้นปะวะไอ้แก๊งที่มึงอยู่เลเบลป่ะ
กูอ่ะอยากโดนไล่นะ ไม่ใช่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 
เออคนละแก๊งคนละแก๊ง แก๊งเดียวกันไอ้เหี้ย
ฮัลโหลคนไหนคนไหน
ครับ เหรอครับ
เนี่ยพี่อยู่หน้าธนาคารเนี่ย หน้าธนาคารหน้าธนาคาร
เออเดี๋ยว
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
มึงแก๊งเดียวกันไอ้เสกไอ้เหี้ย
เลท 1,500นะครับ
ไอ้สามลูกอะไร
สามสามสามเลท1,500
เออบอกกิมมาบอกกิมมา
ได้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 
สอง
บอกกิมมา
ห้าครับโอนมาเลย
กินมาเลยกินมาเลย
1143โอนให้ก่อนนะ
กินมาก่อนดี
เอา
นั่น
ไอ้เหี้ย
จะโดนบิดไหมเนี่ย
ไม่บิดครับไม่บิด ดูรถพี่ด้วย
อะไรนะครับ
กินมาเลยกินมาเลยครับ แล้วเลขเลย
143ครับ143
เอาไอ้เหี้ยนี่เสือกสลัดอีกไอ้สัตว์
กินมาก่อนกินมาก่อน พี่ก็โดนบิดไหม โอ้ยแล้ว
เอา
พี่ต้องบิดพี่
โดนพาว
เอามันพาไอ้เหี้ย
ต้องบิดผม เอ้า
เอา
ไปเลยตังไงตังมันวะไอ้เหี้ย
เอ้าแล้ว เงินนะพี่ของอ่ะ
อะ
เอาไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย โดน
อะไรอ่ะ ผมเพิ่งมา
หนีก่อนกูหนีอ่ะ
เอา
กูหนีอ่ะ
เอาเพื่อนพี่ไปไหนอ่ะ
ใครเพื่อนผมผมนั่งในรถเมื่อกี้
อ่ะเพื่อนพี่ไปไหนอ่ะ
ผมมาคนเดียวผมนั่งในรถใครไม่รู้เมื่อกี้
อ้าวแล้ว เอา
ไปแล้วเลยโชคดีนะพี่
เอาแล้วกิฟตังไปให้เขาแล้วเหรอ
ยังไม่เก็บ
ยัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาไปไหนไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ไม่งเผารถ
รถหายไปไหนวะ
ไม่เดี๋ยวเราเข้าไป
ชิบหายเอ้ยแล้วไปไงเนี่ย
ไม่งเอ้ย
อย่าไป
<laughs> กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่กูเนียนรถกูมาคนเดียว
ฮัลโหลน้องน้องน้องมาปูนเนี่ย
โอเคพี่เอาปูนใช่ไหมครับไปครับ
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยเพื่อนพี่พารถแม่งกวนตีนหายเลย
มานี่มานี่มานี่
ใช่
โอนก่อนได้ไหม
โอ้ไม่บิดหรอก
ผมก็กลัวบิดเหมือนกันบอกว่าดิ
ผมก็ โอนก่อนไหม
ว่าบิดเหมือนกันพี่ไม่กล้าบิดเองหรอก
โอนกันก่อนลอง
กินมาก่อนกินมาก่อนกินมาก่อน
งั้นอย่างนี้ใช่พี่ปลดล็อกเราเลยเดี๋ยวให้พี่เข้าไปนั่ง
ฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวผม
พี่อยู่ไปแล้วก็ได้มาไม่บิดไอ้เหี้ยมาดิ กินมาก่อนกินมาก่อน
เอาดิ
นี่แก๊งเต็มยังเนี่ยแก๊งเต็มยังอ่ะอยากสมัครเข้าแก๊งเหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้
กินอะไร
เฮ้ยปีเตอร์โง่เฮ้ยกระจอกเฮ้ยปีเตอร์โง่เฮ้ยปีเตอร์กระจอกเฮ้ยปีเตอร์กระจอกเฮ้ยปีเตอร์กระจอกเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้นี่นักเลงเฮ้ย ไอ้เสกมึงโดนล้อมาหน้ามึงเห็นไหมนะ
เฮ้ยกิ๊บผมกิ๊บปูได้ไงเอาคืนเลยพี่
ครับผม
เอา
เร็ว
จอก
เอา
เอาคืนเลยสามถุง
โอ้โห
คืนเลยสามถุง
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไอ้เสกมันเพื่อนมันเตรียมตัวอยู่น่ะ
143ครับ143
กินมาก่อนกินมาก่อน
เฮ้ยตาย
กลัวโดนแก๊งรังแก ครับผมครับ
143
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ไปกดตังค์แบบ
เอา
ไปแล้วไปแล้วไป
เอา โดนบิดเหรอ
พี่บิด
เอาดีๆ เอา มัน
ไอ้ควยโดนบิดนะพี่
ไอ้ควยโดนบิด
เฮ้ยพี่ปีเตอร์อยู่ไหนปีเตอร์อยู่ไหนปีเตอร์ปีเตอร์เอ้ยไม่ใช่ พี่ดากอนอยู่ไหน
มันตามมามันตามมามันไล่มา
ไม่ตามไม่มีใครสนใจมันเลย
ดากอนตรงนี้มีปะ
ใช่เหรอ
เออ มันมีในวอลบอกว่าผมโดนบิดพี่
ดากอน
เดี๋ยวกูลองกลับไปล้อหลอกวันนี้
ดากอน
เฮียแม่งโคตรเฮียไอ้สัตว์ เอามันเหมือแล้วน้องใช่ป่ะมันเหมือแล้วน่ะ เอฟ
ไปกดตังมาไปกดตังมาเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เดี๋ยวพี่โอนมาเร็ว
พี่ขอได้ไหม
143
พี่ขอได้ไหม
4,500ไม่ได้พี่
บอกขึ้นรถมาขึ้นรถมาไปกดตังค์ขึ้นรถมาบอกมาดิ
ขอ
5
ฮะ
4,500ครับ
ขอ
ไม่ได้
เออ
ขึ้นรถมาบอกไปกดตังค์ขึ้นรถมาบอกไปกดตังค์บอกขึ้นรถมา
คนไทยไม่เองอ่ะ คนไทยไม่ไหนเองอ่ะ
ได้ครับ เออจบมาพี่อะไร
ไทย
เออไปพาไปพาไปเสกพาไปเสกเสก
เนี่ย
มา
มันไปไหนอ่ะ
ไอ้เอ้ยมันอยู่แก๊งเดียวกันจริงมั้ยเนี่ย
เออ มันไปไหนอ่ะมึงไปไหนอ่ะตอนเนี้ย
ขอได้ไหมอ่ะ ก็พี่ขอไอ้ที่
เอาของมาแล้วถ้าพี่จะมาพอจะไม่
พี่ไม่มีตังค์พี่ร้อนเงิน
พี่ก็พี่เอาของมาพี่อย่างนั้นอ่ะ
มันมีโต๊ะบาร์ป่ะในประเทศอ่ะ
ไม่พี่เอาของมา
มันมีโต๊ะบาร์ป่ะในประเทศ
เอาของมา
ไอ้เนี่ยเราหรือจะเอาของคืนนะ
แล้วพี่จะไม่ซื้อผมนะพี่
พี่ขอไงพี่ไม่ได้ซื้อ
ของง่ายๆ
เออ ไปก่อนเด้อเจอกันเด้อโชคดีเด้อ
พี่ไม่ได้ขอ เออพี่ไม่ได้ซื้อพี่ขอ ไหนอ่ะมีไหนอ่ะ
งั้นเอาสัก10 ลูกก่อนก็ได้ไม่เหมาก็ได้เอาสัก10 ลูก
ราคาเท่าไหร่ผมลดได้2,200
2,000 2,000นะ
โอ้2,000ผมรับมาเลยพี่
2-2ได้
อ่ะ2,200เหมาหมดไหมล่ะ
มีกี่ลูกอ่ะ
รวมเหรอ
มีกี่ลูกอ่ะ
ปูนอ่ะมี20แต่สายไฟมี74
เฮ้ย
เอาปูนอย่างเดียว20
โอเคเหมาเหรอ2,200
เอาไม่เอาสายไฟด้วยน้อง
ก็เป็น
เอาให้สุดดี
44,000
ได้ แต่ไม่เอาเยอะเลยสงสารมัน
โอ้โห มึงจะเป็นโจรสงสารอยู่เหรอ
สายไฟปูนไหมพี่
ครับครับครับมายังไม่เอาตอนนี้ครับยังไม่เอาครับ
เอา แต่ปูนหมดแล้วพี่เหลือแต่สายไฟสนใจปะ
มาเลยพี่มาเลย
เอาไม่สนใจเอาเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวรอพี่คนนั้น
เอานี่เฉยครับผม
ได้ครับ
เอา
กูแต่งเนียนก่อนกูแต่งเนียนก่อน
มายังไงพี่มาเลย
ถ้าเดี๋ยว
เอา อะไรของมันวะ
เอาแต่ปูนพี่ไม่เอาสายไฟเหรอ
เอาแต่ปูนก่อนเดี๋ยวสายไฟฟ้ามา
ปูน 20 เป็นเท่าไหร่44,000
เย็ด 44,000เฮียเสก
ใช่ มาหน้าตู้เลยพี่
พี่
44,000
44,000เฮีย เฮ้ยลาจับเปิล เงินก้อนว่ะเฮ้ย
กินมาเลยพี่กินมาเลย
ลาจับเปิลหุ้ยโอ้โห
เลขอะไรพี่
เลขเหรอครับ337ครับ
เชี่ย
บอกไปกดตังค์บอกไปกดตังค์กดตังค์กดตังค์
337
โอเค เจอกันเด้อ ไอ้เหี้ยแล้วกูกันไหนเนี่ย
ลงไปคันกลางกลางตรงกลาง
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วกู
บิดแล้ว
เปิดให้ผมนี่เปิดให้ผมนี่
กูก็ตี
ใช่เรียนผมไปนะผมแท็กไปนะโกโปรนะ
เหลือเวลาอีก5 นาที กรุณาขึ้นรถด้วยนะคะ
ไปก่อน มันโดนขังบนรถมันโดนขังบนรถ ลงรถ ที่มันลงมาไอ้เหี้ย
ฮัลโหลโดนเลื้อนว่ะ
มันตามมามันตามมา
ไม่ต้องไม่ต้อง เอาพี่โดนบิดเหรอ
มีคนเลื้อนน่ะเอาสายไฟมันต้อง20เอาปูนต้อง20 เส้นน่ะไอ้เหี้ย
พี่ พี่
เจอกันเด้อ
พี่ พี่พี่ พี่โดนบิดเหรอ
โดนบิดโดนบิด
เอาแล้วพี่
กูหนีอ่ะ
โดนบิด
ไม่ให้เขากิฟตังก่อนนะ
ว่า
หนีอ่ะหนีอ่ะ
พี่ไม่ให้เขาติ๊กกิฟตังก่อนนะ
เออ แล้วแต่ไม่เป็นไร
เอา ไอ้เซ่
ให้มันกิฟแล้วมันไม่กิฟ
ไอ้เซ่มึงโดนแบน
ผมใจไงผมใจไงแต่มัน
อ๋อมัน
ใช่เหรอ
เขาเหลี่ยมใช่ไหม
มันบิดได้ปะ มันบิดได้ปะ
เอาแล้วเอาลงกูไปด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย